สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่เราสองคนว่างพอดีนะครับ ก็วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวคาเฟ่ที่ ไม่แน่ใจว่าเขาเพิ่งเปิดหรือเปล่า แต่ว่า เราเห็นว่ามันน่ารักดีเลยจะพาทุกคนไปดูนะครับ เป็นคาเฟ่เราสองคนจะเรียกว่าคาเฟ่ชั้นต่ำนะครับ เพราะว่า คาเฟ่ที่นี่เนี่ยเขาจะตั้งอยู่ทำอยู่ที่ใต้ถุนบ้านเลยนะครับ ก็ชื่อร้านเหมือนกับที่เราบอกเลยก็คือร้านใต้ถุนบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าคาเฟ่ชั้นต่ำที่เราว่าเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยกำลังเดินไปคาเฟ่ใต้ถุนบ้านนะครับ ทางเดินก็ จะเป็น แบบนี้ ก็คือเดิน เข้าไปในซอย ประมาณ 200 เมตรจาก ถนน เส้นหลักนะครับ ก็ถ้ามีรถมาเราก็ต้องเดินหลบๆหน่อย ถนนมันเส้นเล็กแค่นี้เองอะทุกคน แล้วก็
ไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาเจอถนนที่เส้นเล็กกว่าเดิม ถ้าใกล้จะถึงร้านสังเกตจะเห็น มีป้ายติดว่าโจ๊กไข่กระทะขนมปังชากาแฟใต้ถุนบ้านขนมปังสังขยาชุดละ35 บาท 5 ตุลาร้านอาหารเช้าโจ๊กไข่กระทะโจ๊กไข่กระทะชากาแฟโจ๊กไข่กระทะโจ๊ก35 บาทโจ๊กไข่กระทะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็เดินไปก็จะเจอนี่ ก็จะเป็นป้ายร้านแล้วก็ เลี้ยวซ้ายเข้าไปในร้านได้เลย
มันจะปิดแล้วนะ
จริงเหรอ
ก็ปิด2 โมง
บ่าย 2เหรอจะเล่นกี่โมงแล้วอ่ะ
บ่ายโมง
จริงเหรอ นี่ไงเจอแล้ว เราเจอร้านแล้วนะครับ ร้านเข้าทางนี้ จึงนี่คือร้านคาเฟ่ชั้นต่ำที่เราบอกคาเฟ่ใต้ถุนบ้าน เข้าไปสั่งดิ นี่เห็นไหมทุกคนมันชั้นต่ำจริงๆ ตอนนี้เราก็มาถึงในร้านแล้วนะครับ แล้วก็
สั่งแล้ว
รู้ว่าคนเยอะมากๆทั้งที่ มันใกล้จะปิดร้านแล้ว ก็เดี๋ยวตอนนี้เราสั่งไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ รอ อะไรนะ
รออาหารกับน้ำ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศร้านเล็กๆน้อยๆเท่าที่เราจะถ่ายได้เพราะว่าคนเยอะมากๆมากๆมากๆมากมากมากจริงๆคนเยอะมาก
โต๊ะว่างแค่สองที่
อันนี้เครื่องดื่มมาแล้ว <laughs> มือถือไปหน่อยวะเครื่องดื่มมาแล้วนะครับ อันนี้เราสั่งเป็นชาไทยแล้วก็
กาแฟ
ชาไทยอันนี้ เลื่อนมานี่ชาไทยแล้วก็อันนี้เป็น
กาแฟ
แกฟานะครับ
กาแฟโบราณ
ไม่โบราณหรอกก็คือทำในสมัยนี้แหละเอาวางลง แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอ ขนมปังปิ้งสังขยานะครับ อันนี้เราไม่ได้สั่งเป็น
เซตอาหารเช้า
ใช่เราไม่ได้สั่งเป็นเซตอาหารเช้า
เพราะว่าเรามาตอนเที่ยง
เพราะว่าเรามาตอนเที่ยงเดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนนะ
เป็นยังไงครับ
ก็ชาไทย ก็อร่อยไม่หวานมาก
ชิมกาแฟสิ เอาแล้วโฟกชิมกาแฟ กาแฟเป็นไง
ขม แต่เราอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำมาให้เราก็คือ หลอดกลับด้าน มาแล้วนะครับอันนี้เป็นเมนูหมูปิ้ง ขนมปังปิ้งสังขยา นี่ก็จะได้ขนมปังปิ้ง น่ากินน่ากินแบบนี้กับ สังขยา แล้วก็ นมข้นไม่รู้ดีเหมือนคัสตาร์ดเลย เดี๋ยวเราจะให้บอยลองชิมดูว่า รสชาติเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น
ปังปิ้ง
ปังปิ้งแบบราดนมมาเพียวๆเลยไม่มีสังขยา มันก็ปังปิ้งเหมือนกันปะ แล้วทำไมถึงสั่งมาวะ
ไม่ก็มันเป็นนม
อ่ะบอยชิมดิ ชิมสังขยา
วิว อืม
ก็คืออร่อยแหละ เดี๋ยวเราชิมบ้าง เจ๊จือ
อร่อยไหม
สังขยามันนุ่มเนาะ
สังขยามันก็ต้องนุ่มปะ
อันนี้เรามากิน ขนมปังปิ้งที่ร้าน ใต้ถุนบ้าน เพราะว่าวันนี้เราเป็นวันหยุดวันสุดท้ายของ ปีใหม่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องกลับไปทำงาน จะไม่มีเวลามาพัก ชิวๆแบบนี้แล้ว นี่เราก็เอากล้องฟิล์มตัวนี้มาด้วย เผื่อได้ถ่ายรูป ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปมุมหนึ่งที่เขา จัดเซตไว้ให้ ก็จะ มีกระจกให้ถ่ายแบบนี้ ตัวนี้ก็มีวิว มีให้ถ่าย มีโซนให้ถ่ายรูปดิ มีโซนให้ถ่ายรูป ตัวนี้จะเป็นโซนต้นไม้ แล้วก็ แสงเงาอ่ะมันพาดลงมาพอดีเราก็เลย เอากล้องฟิล์มตัวนี้ลองมาถ่ายบอยดูนะครับ